สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube นะคะ รุ้งพาลุย Channel นะคะ วันนี้รุ้งจะพามาชมคันไหนเดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ วันนี้จะพามาชมสีเทานะคะ DBL XLT นะคะ หล่อมากดุมากนะคะ ใส่แม็ก ขอบ 18 ไปนะคะยางซูแม็กเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ คันนี้ก็ลูกค้าบอกว่าพี่ขอแบบเดิมๆนะ แต่ว่าแบบหล่อๆ เปลี่ยนแค่แม็กอย่างเดียว เดี๋ยวจัดให้เลยค่ะ มาดูเลยค่ะ อันนี้แจ้งราคาค่าตัวนิดนึงนะคะ ราคาอยู่ที่ 889,000 บาท เกียร์ธรรมดานั่นเองนะคะ แล้วก็เกียร์ออโต้นะคะอยู่ที่ 934,000 บาท ทุกสีนะคะ ไม่เพิ่มเงินนะคะ มีสีน้ำเงินด้วยนะคะ สีน้ำเงิน สีขาว สีดำ สีเทา สีบรอนซ์นะคะ ครบแล้วนะคะ เครื่องยนต์อยู่ที่ 2.0 นะคะ 170 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรนั่นเองนะคะ เป็นเทอร์โบเดี่ยวนะคะ 6 สปีดนะคะนะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวจะพาชมด้านหน้ากันไปเลยนะคะ เริ่มจากไฟ C-clamp ก่อนละกันนะคะอ่ะ ไฟ C-clamp นี่คือเดิมๆจากโรงงานมาเลยนะคะ เป็นไฟ LED แบบนี้นะคะ พร้อมกับไฟ Daytime Running Light เป็นเส้นสีขาวแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าสามารถ เปลี่ยนแปลงหรือว่าเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะคะ ในเรื่องของไฟวิ่ง Daytime Running Light เนี่ยค่ะ เปลี่ยนเป็นไฟสีส้มไฟวิ่งได้นะอันนี้ลูกทำไปให้หลายคันแล้ว แต่อันนี้ลูกค้าบอกว่าขอเดิมๆแล้วเขาเปลี่ยนแค่แม็กเราก็มาดูกันนะคะ ไฟ C-clamp แบบนี้เลยนะคะหล่อๆดุๆนะคะคันนี้ไม่ใส่อะไรเลยอ่ะเดิมๆจากโรงงานที่เปลี่ยนเข้ามานะคะ คือกระจังหน้า Raptor นะคะ อันนี้คือแนะนำลูกค้าไปบอกว่ากระจังหน้าไม่เปลี่ยนไม่ได้นะ เพราะว่าเป็นรุ่นยอดนิยมมากก็คือเราเอา Raptor มาใส่อ่ะรับแรงหน้าเป็น Raptor ไปเลยนะคะ ใส่ฟอนต์ FORD แบบนี้นะคะ เป็นแบบ 3 มิตินะคะ แต่เป็นสีเดิมเลยสีเดียวกันเลยกับ ทั้งฟอนต์เลยสีดำนั่นเองนะคะ ตัดกับตัวรถมากๆ เพราะว่าตัวรถเราเป็นสีเทาดำนั่นเองนะคะ มาพร้อมกับไฟสิว 3 จุดนะคะ สีส้มแบบนี้เลยนะคะกุญแจรีโมท 2 ดอกนั่นเองนะคะ รังผึ้ง รังใหญ่ๆ โตๆ แบบนี้นะคะ เหมือนกันเลยกับตัว Raptor นะคะ ระบายความร้อนได้ดีนะคะ ตะแกรงด้านในมองเห็นชัดใช่ไหมคะ อันนี้เพื่อกรองอากาศหรือว่าฝุ่นนะคะ หรือว่าขยะเข้าไปในห้องเครื่องนั่นเองนะคะ ด้านล่างค่ะ ด้านล่างนิดนึงนะคะ ตรงนี้ที่เป็นช่องกว้างๆ ตรงนี้ค่ะ ก็คือเป็นตะแกรงนะคะ หรือว่าช่องระบายความร้อนนั่นเองนะคะ ด้วยเครื่องยนต์ของเรานะคะ เป็นเครื่องยนต์ที่สมรรถนะสูงนะคะ แรงบิดหรือว่าพละกำลังสูงนั่นเอง ตรงนี้ต้องจำเป็นต้องมีที่ระบายความร้อนนั่นเองนะคะ ไปค่ะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ มีห่วงลากจูงอยู่ฝั่งขวามือ1ห่วงนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ ในรุ่นนี้นะคะ4ประตูยกสูงมีมาแล้วนะคะ ตั้งแต่ XLT ขึ้นไปจะมีไฟตัดหมอกนะคะ สัญลักษณ์เขาก็จะเป็นโครเมียมแบบนี้เลยนะคะล้อมรอบแบบนี้ อันนี้ลุงจะอธิบายด้านบนนิดนึงนะคะ แล้วก็ห้องเครื่องนิดนึงแล้วกันเนาะฝากระโปรงด้านบนนะคะ ตรงนี้ก็คือเป็นเดิมๆนะคะ อย่างที่บอกไปนะคะ อัปเกรดมาจากตัวเดิมก็คือเขาเพิ่มในเรื่องของเส้น สายลายแสงตรงนี้คือมันคมชัดมากขึ้นแค่นั้นเองนะ แล้วก็ระบบความปลอดภัย Aerodynamic มีมาให้เหมือนเดิมเลยนะคะ ตัวห้องเครื่องค่ะ แล้วก็มิติตัวรถนะคะ จะใหญ่ขึ้น 5 มิลนะคะทำให้ตัวรถใหญ่ขึ้นนะคะ ด้านข้างใหญ่ขึ้น แล้วห้องโดยสารนะคะ กระบะท้ายใหญ่ขึ้น 5 มิลนั่นเอง ฐานล้อเขามีขนาดเปลี่ยนแปลงเป็น 255 แล้วนะคะ ซีรีส์ยางตอนนี้นะคะ ส่วนด้านในนะคะไม่ได้เปิดให้ดูนะ เป็นรถลูกค้าเนาะ ด้านในช่องแอร์นะคะกับตัวเครื่องค่ะเขาจะมีเขาเรียกอะไรนะปรับเปลี่ยนนะคะ ให้มันอยู่ห่างกัน พอการใช้งานเราสตาร์ทรถปุ๊บหรือว่าเราใช้งานปุ๊บนะคะแอร์มันจะเย็นไวแล้วก็เย็นนานมากๆ ปกติอะค่ะเขาจะเอาไว้ใกล้กันทำให้แบบแอร์ไม่ค่อยเย็น แต่อันนี้อัปเกรดมาก็คือเขามีการเปลี่ยนแปลงก็คือเป็นโฉมใหม่ที่แบบเนรมิตทั้งคันเลยนะคะ แล้วก็สามารถใส่แบตเตอรี่สำรองเข้าไปได้อีก1ลูกสำหรับลูกค้าที่จะใช้อเนกประสงค์มากขึ้นนั่นเองนะคะ อันนี้คือห้องเครื่องนะคะไปเดี๋ยวด้านล่างนิดนึงนะคะ ด้านหน้าช่วงล่างเขาจะเป็นโช้คแบบ twin tube นั่นเองนะคะ แล้วก็อันนี้มาจากโรงงานเลยซุ้มล้อขนาด 3 นิ้วสีดำแบบนี้เลยนะคะ เป็นสีดำทุกคันนะคะ ไม่ว่าจะรถสีอะไรนะคะไป แม็กขอบ 18 นะคะ เป็นลายดอกไม้แบบนี้เลยนะคะ สีดำตัดคลิปเงินแบบนี้นะคะ พร้อมกับหมุดด้านข้างรอบเลยนะคะ สีเงินแบบนี้เลยนะคะ สีหรือยางนะคะ 265 นะคะ ทับนี่ตรงนี้เลย 50 นะคะเอ้ย60 นะคะ R18 นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะว่าจะเป็นขอบ 18 ขอบ 20 ขอบ 22 ยกสูงได้แต่ว่า แนะนำลูกค้านิดนึงนะคะ ถ้าเป็นรุ่น XLT นะคะ ใส่ขอบ 18 นะคะ ลูกค้าไม่ต้องยกสูงนะคะ เพราะว่าตัวรถสูงอยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็คือกำลังพอดีเลยนะคะ ไม่ต้องปาดซุ้มหน้าด้วยนะคะ แก้มข้างนะคะเทอร์โบเดี่ยวนะคะ สัญลักษณ์โครเมียมครอบแบบนี้นะคะ เพื่อระบายความร้อนมาพร้อมกับกระจกบานใหญ่บานโตแบบนี้เลยนะคะ สีเดียวกับตัวรถ แล้วก็ไฟ LED ยาวๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นไฟเลี้ยวนั่นเองนะคะ กระจกอัปเกรดมาเฉพาะฟอร์ดเท่านั้นนะคะ ที่บานใหญ่ขึ้นแล้วก็ทัศนวิสัยในการมองดีเยี่ยมมากๆเลยนะคะไปด้านข้างค่ะ นี่เห็นไหมคะ เห็นเส้น curve ไหมคะ คมชัดมากขึ้นนะคะ ตัวนี้ทำให้การลู่ลมหรือว่าการขับขี่สมรรถนะดีขึ้นมากๆเลยนะคะอันนี้คือทำให้หล่อมากขึ้นด้วยนะคะ เส้นเขาชัดมากเลยนะคะ ตรงนี้ ลงไปด้านล่างนิดนึงนะคะ ด้านล่างนะคะ บันไดนี่คือเขาอัปเกรดมานะคะ จากตัวเดิมกว้างขึ้นใหญ่ขึ้น แล้วก็ทำความสะอาดง่ายขึ้น แล้วก็เหยียบเวลาเด็กๆ หรือว่า ผู้หญิงใส่ส้นสูงคือเหยียบได้สบายเลยค่ะ มันไม่ลื่นนะคะเขาเรียกว่ากันลื่นด้วยนะคะ ประมาณนี้เลยมาจากโรงงานเลยนะคะ ส่วนเบ้ามือจับนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ตัวนี้ก็คือสามารถเปิดได้เลยนะคะ เห็นปุ่มตรงนี้ไหมนะคะ ตรงนี้ใส่เบ้ามือจับมาให้นะคะ เป็นเรนเจอร์นะคะ ทั้งหมด 4 ประตูเลยนะคะ กันสาดไม่ได้ใส่เนาะรุ่นนี้ลูกค้าบอกว่าไม่เอานะคะ ขอโล้นๆนะคะ ไม่ใส่คิ้วไม่เติมคิ้วนะคะ ฟิล์มนะคะ เป็นฟิล์มเซรามิกให้ทุกคันเลยนะคะลุงให้เซรามิกทุกคันเลยนะคะ สามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ฟิล์มเป็น 40 60 80 ได้เลยนะคะ อันนี้แล้วแต่ลูกค้าชอบนะคะราวหลังคาลูกค้าใส่เพิ่มเข้ามาได้นะ อันนี้บอกไว้ก่อนนะคะไปเดี๋ยวด้านหลังนิดนึงนะคะ sport bar หรือ roll bar รุ่นนี้ไม่ได้มีมาให้นะคะ ลูกค้าใส่เพิ่มได้นะคะของ Outlander เรามาแล้วนะคะ แล้วก็ Hammer นะคะ บอกเลยว่าราคาจับต้องได้มากๆ แล้วก็ใช้งานได้จริงๆนะคะสำหรับลูกค้าที่อยากได้เดิมๆแบบนี้เอาไปได้เลยค่ะนี่เอาไปเลยนะคะ ก็ขอบตรงนี้เราใส่มาให้นะคะ ใส่มาให้สมมุติว่าเรามีการเขาเรียกอะไรนะคนของยกของเวลามันจะได้ไม่โดนสีตัวรถเนาะมันจะโดนขอบตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีช่องตรงนี้นะคะ ให้เปิดใช้งานได้นะคะ มาลากจูงได้หมดเลยนะคะ แล้วก็ ฝาถังน้ำมันนะคะกุญแจอยู่ที่ตัวก็เปิดได้เลยนะคะ เด็กปั๊มเขาก็จะเปิดได้แต่เงื่อนไขก็คือ สตาร์ทรถนิดนึงนะคะ เปิดรถนิดนึงปลดล็อกรถนะคะปลดล็อกรถก็ใช้งานได้แล้วนะคะ ปกติเลยนะคะ เปิดปิดได้ปกติเลย นะคะ ด้านหลังค่ะ ด้านหลังช่วงล่างนะคะโช้คอัพแยกตัวจากแชสซีนะคะ แล้วก็แม็กยางเหมือนเดิมเลยค่ะ เป็นซูแม็กขอบ 18 แบบนี้เลยนะคะ ยางลายดอกไม้หล่อๆดุๆแบบนี้เลยจากโรงงานนะคะ เพิ่มเข้ามานะคะในตัว Next Gen 2022 คือบันได มีเฉพาะฟอร์ดเหมือนกันนะคะอันนี้พูดได้เต็มปากเลยว่ามีเฉพาะฟอร์ดเท่านั้นที่เขาออกแบบมา เขาเน้นการใช้งานอเนกประสงค์นะคะ เพราะว่าบางทีเราใส่แม็กหล่อๆดุๆมาแบบนี้แม็กแพงๆเราไม่ต้องไปเหยียบนะคะ เพราะมันลื่นด้วยนะคะ เราเหยียบตรงนี้ขึ้นไปได้เลยนะคะ รองรับน้ำหนักได้มากกว่า 100 กิโลนั่นเองนะคะ เหยียบได้เลยนะคะ แล้วก็ฝาท้าย ไฟด้านท้ายเนี่ยค่ะ เรามีการเปลี่ยนแปลงนิดนึงนะคะ ลูกค้าอยากได้ไฟเป็น LED นะคะ เพราะว่าไฟเดิมๆเขาอาจจะแบบไม่ถูกใจนะคะ เปลี่ยนได้เลยนะคะ นี่ก็คือสามารถติดต่อประสานงานเข้ามาทางลุงได้เลยเรารอดูแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะเปิดให้นะคะ ถ้าเดี๋ยวมีกุญแจก่อนไม่เป็นไรนะคะ ก็ฝาท้ายนะคะ อันนี้ก็คือเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ไม่ได้มีเพิ่มเติมอะไรเลยนะคะ ก็ กันชนท้ายมีมาให้แล้วตั้งแต่รุ่น XLT ขึ้นไป ถ้าลูกค้าซีเรียสเรื่องกันชนท้าย XLT ไม่มีนะคะเอ้ย XL Plus ไม่มีนะคะกันชนท้ายมีตั้งแต่รุ่นตัวนี้เลย XLT ขึ้นไปนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยค่ะ สีเทาแบบนี้เลยนะคะ ถ้ารถเป็นสีขาวตัวตรงนี้ก็จะเป็นสีขาวนั่นเองนะคะนี่มาพร้อมกับกันลื่นนะตรงนี้นะคะ ลายเดียวกับตัวข้างๆเลยนะคะ ปั๊มเรนเจอร์ลงไป ใส่อะคริลิกเพิ่มได้นะคะ สามารถใส่อะคริลิกตัวนูนได้หรือว่าใส่สติกเกอร์ได้เลย โลโก้นะคะมาจากโรงงานอัปเกรดมาคือใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะคะ มองเห็นได้ชัดกว่าเดิมแล้วพร้อมกล้องนะคะ กล้องตัวนี้ sync กับตรงหน้าจอนะคะ เดี๋ยวลุงจะให้ดูว่า sync ยังไงนะคะ เชื่อมต่อยังไงใช้งานยังไงนะคะ ไฟเบรกดวงที่3มาอยู่ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นเส้นยาวๆแบบนี้เลยนะคะ สัญลักษณ์ XLT นะคะ หล่อมากดุมากนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันค่ะ ห้องโดยสารก่อนเลยนะคะ ล็อกค่ะรถล็อก <laughs> เดี๋ยว หากุญแจกุญแจอยู่ตรงไหนคะแป๊บนึงนะคะ สักครู่ค่ะ โอเคขอบคุณค่ะไปเดี๋ยวเราดูด้านหลังนิดนึงนะคะ ห้องโดยสาร ไปค่ะ เข้าเลยนะคะ อันนี้ปูพรมให้เรียบร้อยเลยนะคะ หล่อมากเป็นพรมกระดุมแบบนี้เข้ารูปเลยนะคะทั้งคันเลยนะคะ ด้านหลังเราจะมีแอร์ให้แล้วนะคะ สองช่องพร้อมช่องเสียบ USB นั่นเองนะคะ ห้องโดยสารกว้างมากไฟห้องโดยสารกลางคืนนี่ส่องสว่างมากเลยนะคะ หัวไม่ติดแน่นอนนะคะแล้วก็มีห่วงให้จับนะคะ สมมติว่า คนแก่เนาะเราจะเรียกคนแก่ยังไงอยู่ ผู้ใหญ่แล้วกันเนาะจับได้เด็กจับได้นะคะอันนี้สูง 170 180 ก็คือนั่งได้เข่าไม่ติดนะคะนั่งสบายมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีช่องใส่เอกสารตรงนู้นเนาะ ให้สองฝั่งเลยกว้างมากเบาะเป็นเบาะผ้านั่นเองนะคะ เป็นเบาะผ้าแต่ว่าหล่อมากนะคะ เดี๋ยวไปดูด้านหน้ากัน เดี๋ยวให้ดูนะคะ เบาะเขาจะเป็นสี two-tone แบบนี้สีเทากับสีดำด้านแบบนี้เดินด้ายสีขาวนะคะ คือหล่อมากดุมากเลยนะคะ อันนี้ไม่ต้องไปน้อยอกน้อยใจนะคะ บอกเลยว่าคือลูกค้าสามารถเปลี่ยนเป็นเบาะหนังได้ อันนี้คือต้องถามความสมัครใจของลูกค้าก่อนนะคะ เพราะว่ามันจะมีผลกับถุงลมนิรภัยทั้ง 6 จุดของเรานั่นเองนะคะ การใช้งานเปลี่ยนเบาะอะไรอย่างนี้อาจจะมีผลนิดนึงนะคะนี่แจ้งลูกค้าไว้ก่อนพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ มี multifunction ให้เรียบร้อยฝั่งซ้ายมือของพวงมาลัยนะคะ จะควบคุมตรงหน้าจอนะคะ สามารถ นี่นะคะ ปรับ cruise control ได้เลยนะคะควบคุมความเร็วนั่นเองฝั่งขวามือนะคะ sync กับตรงหน้าจอนะคะ สามารถปรับในเรื่องของรับสายโทรศัพท์นะคะ แล้วก็ปรับหน้าจอตรงนี้นะคะปุ๊บ จะเป็นแบบจอขนาด 8 นิ้วนะคะ แบบสีนะคะ เป็นภาษาไทยนะคะ เป็นดิจิตอลด้วยนะคะ หล่อมากดุมากนะคะ ปุ่ม push start อยู่ขวามือเลยค่ะ นี่ที่ลุงกดลงไปเมื่อกี้เนาะ เหยียบคลัตช์แล้วก็กดได้เลยนะคะ เกียร์เป็นแบบ6 speed <laughs> 6 speed นะคะนี่ แล้วก็เบรกมือเป็นแบบ ดึงขึ้นดึงลงได้เลยนะคะ หน้าจอขนาด 10.1 นิ้วนะคะ Sync 4A Android Auto นะคะ เชื่อมต่อ Ford Pass นะคะ ผ่านมือถือได้นะคะ มากกว่า 1 เครื่องนะคะ โหลดใช้งานง่ายๆนะคะ สามารถเช็คพิกัดรถได้ แล้วก็สามารถสตาร์ทรถวอร์มเครื่องได้ในเกียร์อัตโนมัตินั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือสามารถลง book นะคะ booking จองคิวเข้าศูนย์บริการได้นะคะ ดูคู่มือการใช้งานได้เลยนะคะ แล้วก็มี Wireless Charger ค่ะ ตัวนี้ก็คือแท่นชาร์จอัตโนมัตินะคะ ไร้สายนั่นเองนะคะ ถ้าลูกค้าโทรศัพท์ไม่รองรับนะคะ มีช่อง USB ให้ 2 ช่องนะคะ เสียบเลยค่ะเนาะ แล้วก็ตรงกลางจะเป็นช่องวางแก้ว 2 ช่องนะคะ แล้วก็จะมีที่ใส่ของ แล้วก็ ภายในเราจะซ่อนนะคะ ช่อง USB ไว้อีกหนึ่งช่องให้สำหรับลูกค้าไว้ชาร์จแบตนั่นเองนะคะเบาะกว้างมากเนาะ ด้านบนนะคะ จะเป็นกระจกที่ปรับลดแสงสะท้อนไฟคันด้านหลังได้นะคะ แล้วพร้อมช่องเสียบกล้องได้นะคะ ข้างๆค่ะ สมมุติเราจะติดกล้องนะคะ บันทึกภาพเนาะ เสียบตรงนี้ได้เลยนะคะ ไม่ต้องโยงสายระยงระยางนะคะนะคะ เสียบง่ายๆเลยนะคะ มีช่องเก็บ แว่นตาเนาะ แล้วก็ไฟห้องโดยสารนั่นเองนะคะ กว้างมากนะคะ ลืมไปเลยใช่ไหมราคารถแจ้งอีกรอบแล้วกันเนาะหล่อมากดุมากนะคะ ไม่ต้องเพิ่มเติมอะไรมากมายเลยนะคะ แค่นี้นะคะ แค่นี้คือหล่อมากๆเลยนะคะ เดิมๆนะคะ รถเดิมๆสีเทาแบบนี้นะคะ รุ่น XLT นะคะ4ประตูยกสูงที่ขายดีมากๆเลยนะคะ มาพร้อมโปรโมชั่นพร้อมแต่งแม็กแบบนี้เลยนะคะ 59,000 บาทเหมือนพี่เขาเลยแล้วกันเนาะให้พร้อมกันเท่ากันเลยนะคะ แต่ใครอยากได้พิเศษกว่านี้ inbox เข้ามาหาลุงได้เลยนะคะ อยากจะแต่งอะไรเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นสกู๊ปนะคะกันชนหน้ากันชนท้ายตอนนี้ของแต่งเรามาครบแล้ว อย่าลืมนะคะนี่แนะนำนิดนึงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชุดแต่งฮอกนะคะ ที่เราครอบมาทั้งคันเลยนะคะ แล้วก็ชุดแต่งวายนะคะ ใส่เข้ามาได้เลย ราคาจับต้องได้บอกเลยว่าดีมากๆเลยนะคะ ไปชมคลิปอื่นได้เลยนะคะ ที่ลุงแต่งแบบชุดแต่งฮอกนะคะ หรือว่ายางที่เขายกสูง หรือว่าใส่ขอบ 20 เข้าไปที่แบบ อยากได้ดุกว่านี้ต้องไปดูคลิปอื่นนะคะ เดี๋ยววันนี้ลุงจะฝาก XLT 4 ประตูยกสูงตัวนี้นะคะ ราคา 889,000 บาทนะคะ แล้วกับช่อง YouTube รุ้งพาลุย Channel นั่นเองนะคะ แล้วก็เบอร์โทร 0611698999 ค่ะ วันนี้ลุงลาไปก่อน สวัสดีค่ะ